จัก
นี่เดี๋ยวอยู่ดีๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ซน
แท้
นี่ของแท้เห็นไหม
เอ้ย
อัศจรรย์บ่อัศจรรย์บ่เขาลบเลยครับพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่ลบเลย
โอ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่เห็นบ่
มันรู้จักพอด้วยเว้ย
ลบเลยแล้วก็อยู่เส้นเก่าเลยเนี่ยอยู่เส้นเก่านะครับน้องว่าอันนั้นบ่แม่นเด้ครับอันนั้นน่ะเป็นเป็นคนขับน้องสาวหลาอยู่ไสนี่ครับผม
บ่ฮู้เด้ว่าอยู่ไสนี่
ฮู้บ่ เห็นบ่ความอลังการบ้านเพิ่นกว้างใหญ่ไพศาลเด้
แม่ แม่น
เห็นบ่สะอาดบ่น้องเบิ่งพื้นนี่สะอาดบ่
สะอาดป๊า
คิดบ่ว่าอ่าสถานีแห่งนี้กว้างใหญ่นี่น้องเฮ็ดงานในบ้านแม่นบ่
แม่น
น้องเฮ็ดถูเรือนเถ้าแก่
แม่นค่ะ
หลังใหญ่บ่หลังใหญ่บ่
หลังใหญ่แต่แบบ
หลังใหญ่เติบ
แม่นแต่
แต่เฮ็ดผู้เดียวแม่นบ่
แม่นแต่นี่แบบ
เชื่อบ่ว่าสถานีแห่งนี้นี่เพิ่นสิจ้างแม่บ้านมาหลายส่ำใดถ้าว่าถ้าว่าเฮ็ดเวียกเหมือนน้องเนาะบ่มีเครื่องมือบ่มีอุปกรณ์อ้ายเชื่อว่าต้องจ้างแม่บ้านมาหลาย
แม่น
เชื่อบ่
แม่น
คิดว่าฮอดร้อยบ่ถึงจะ
น่าสิถึงน่าสิถึง
ครับผมเนาะ
น่าสิถึงร้อยกว่าคน
เพราะว่าเห็นความสะอาดนี่ครับนี่สมมุติว่าสถานีใหญ่ปานนี้นะอยู่บ้านน้องหรือว่าอยู่สถานีต่างๆที่เคยเห็นน่ะแม่บ้านหลายบ่
หลาย
เป็นร้อยบ่
แม่น
จึงจะสามารถแบบนี้เนาะจึงจะจึงจะแบบรักษาความสะอาดปานนี้นี่ให้นะแนมเห็นเนาะ
แม่น สะอาดกริบ
แนมเห็นแม่บ้านนี่ประมาณ สองสาม คนเด้อ้ายแนมเห็นอยู่ห้องน้ำนี่ผู้หนึ่งเห็นเพิ่นแล้วก็อยู่ฝั่งนั้นจะมีแม่บ้านฝั่งอยู่ฝั่งหนึ่งทุกคน
แต่น้องแปลกใจว่าเป็นหยังมันคือสะอาดแท้มีแม่มีมีแบบแม่บ้านน้อยน้อยหนึ่งแต่คือมันคือสะอาด
อืม แม่บ้านน้อยๆแต่เป็นหยังคือสะอาด
แม่น
น้องเคยได้ยินบ่คำว่าหุ่นยนต์หรือว่าเทคโนโลยีประเทศไทยเคยได้ยินบ่
บ่บ่เคยได้ยินเลย
บ่เคยได้ยินบ่
แม่น
ตอนนี้ประเทศไทยเพิ่นคือแบบมีเทคโนโลยีในการช่วยเหลือเดะบ่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดอ่าเสิร์ฟอาหารก็มีเดะ
อยู่ไสอ้ายพาน้องไปเบิ่งแหน่
มีหุ่นยนต์ อยากเห็นบ่
แม่นอยากเห็น
อยากเห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาด
แม่นอยากเห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาด
ว่ามีแท้บ่
แม่นบ่แม่นเจ้าตั๋วข้อยอีกบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับทุกคนเนาะเอาง่ายๆก็คือเมืองไทยนี่แบบหลากหลายอย่างนะที่ที่ใช้หุ่นยนต์ที่ใช้แบบว่าเอาง่ายๆก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกแทนคนได้ต่อไปเพิ่นน่าสิมีคนดำนาให้เดะ
แท้นี่
แม่นคนนี่บ่ต้องดำนาแล้ว
เว้าแปลกแท้
คนนี่บ่ต้องดำนาแล้วสิให้ให้หุ่นยนต์น่ะมาดำนาแทนต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดได้แบบนั้นเดี๋ยวเราสิได้ซื้อนำเพิ่นเดะเดี๋ยวคนลาวเราหรือว่าแม่ค้าชาวขายฝั่งลาวนี่สิซื้อหุ่นยนต์นำประเทศไทยเดะต่อไปคิดว่ารถไถแต่ก่อนบ้านเรามีบ่รถไถ
แท้บ่ มี
แต่ก่อนเด้อแต่ก่อนนั่นแต่น้องยังน้อยๆมีบ่
รถไถ บ่มี
แน่ใส่ไถนาใส่หยังใส่งัวหรือใส่ควาย
ใส่ ใส่ใส่ควาย
ใส่ควายไถนะครับใส่ควายไถเนาะตั้งแต่
แม่น
ใหญ่มาก็เริ่มมีรถไถแม่นบ่
มี มีรถไถ
มีรถไถรถรถเกี่ยวข้าว
แม่นรถเกี่ยวข้าว
นี่ต่อไปก็นี่แหละสิมีรถดำนา ต่อไปเอาจริงๆมีมีคนรถลำหน้ามีได้ไหน รถลำหน้ามีแล้ว
รถนำนา แม่นมีแล้ว
ต่อไปสิมีคนบัดนี้หุ่นยนต์ลำหน้าเลย
แม่นซะบ
มี่มีมีต่อไปเพิ่นเก่งเด้เมืองไทยไปเดี๋ยวอาจจะมาเบิ่งหุ่นยนต์นะครับ หรือว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดนี่นะครับพี่น้องน้องสาวลาวเพิ่นว่า อ่าสถานสนามบินนะครับกว้างใหญ่ปานนี้นะแต่ว่าความสะอาดนี่โอ้โหนะครับทุกคน ใหญ่นะครับไปลงไปดูน้องไปเบิ่งนะครับนำกัน เห็นแล้วบ่น้องเห็นแล้วบ่
เห็น ยังบ่เห็นอ้าย
เห็นแล้วบ่เทคโนโลยี
ยังบ่เห็น
จะเบิ่งสังเกตเบิ่งฟืนนี่ จะสังเกตเบิ่งบ่ว่ามันมันคือสะอาดแท้เนาะเห็นบ่
แม่น สะอาด
เกลี้ยงลิ้นๆเลยครับทุกคน นะครับ
ป๊า
มันเกลี้ยงลิ้นๆเลยครับพี่น้องนะครับบอกเลย
ได้ยัง
ไปน้องเห็นแล้วบ่
ป๊า หันบ่อ้าย หันบ่
ใส่
หันบ่
โอ้หันบ่จะคิดว่าเป็นหุ่นยนต์เป็นเทคโนโลยี
แม่น แม่น หันบ่ น้องเห็นแต่ในตลาดนี่เจอนี่นะ
โอ้แบบนี้
แม่น
เบิ่งพื้นสะอาดบ่พื้นถนนสะอาดบ่
สะอาดสะอาด สะอาด แม่น
สะอาดบ่
สะอาด
เบิ่งให้เดือมเดือมม่องๆเลยครับพี่น้องครับ
ป๊า
ทุกคนเลยนะครับ เห็นยังบ่เนาะ เห็นยังบ่เห็นยังบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ฮะ เห็นยังบ่
หันบ่อ้าย หันบ่
จะเห็นบ่ข้างหน้าแม่นหยัง
แม่นบ่ แม่นที่อ้ายบอกเอาบ่ แม่นที่อ้ายบอกน้องนะบ่
แม่นบ่ล่ะมันแม่นบ่ล่ะ
น้องว่าแม่น
แม่นบ่
แม่น
เบิ่งที่มันมันเฮ็ดของมันเองเห็นบ่
อืม
นี่ครับทุกคน มันเฮ็ดของมันเองไงน้องเห็นบ่มันถูไปถูมาเด้
อืม ป๊า
นี่ทุกคนเอ้ยสาวลาวเพิ่นว่ามันมีแท้บ่อ้าย
ป๊า
เห็นบ่น้อง
แม่น
บ่ต้องให้คนขับ บ่ต้องมีคนขับเด้ฮะ เฮ็ดของของมันโดยตรงเลยเครื่องทำความสะอาดเห็นบ่
อ้าว โอ้มันอยู่จ้ะ
เห็นบ่หยุดพร้อมเด้ นี่ครับ มันรู้ความกว่า
โอ้ขออนุญาต
บ้านเราเด้คนเฒ่าบ้านเราเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรานี่บ่จักความสามัญส่ำใด อันนี้หุ่นยนต์เนี่ยมันจักเด้
โอ้
เดี๋ยวมาเบิ่งน้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เดี๋ยวๆๆไป
นี่ครับ บ่ได้มีคนขับเด้น้อง เป็นการเขียนโปรแกรมของของนักศึกษารู้บ่ว่าประเทศใดสร้าง
บ่รู้
คิดว่าถ้าถ้าแนมว่าคิดว่าประเทศใดในมุมมองของตัวเองที่แบบ
จัก น่าสิเป็นอันนั้น เวียด
คนไทยบ่หรือคนคนใด คิดว่าจีนบ่หรือไทยบ่หรือเวียดหรือ สิงคโปร์ ในความคิดของน้องนี่เห็นบ่
จีน
จีน โอ้เจ้าคิดว่าประเทศจีนสร้าง
แม่นเพราะว่า
มานี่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  มาเบิ่งได้ภาษาจีนมีบ่ นี่ครับทุกคน
ปลอดภัยใส่ใจของทำบ่ได้
เทคโนโลยี ของแท้ พี่น้อง
ประเทศใดเป็นคนสร้าง
นักศึกษาประเทศไทยเด้น้อง
แม่นบ่
แม่นคนไทยสร้างเด้ถาม เอฟ ซี เบิ่งว่าแม่นบ่
แม่นบ่ทุกคน
นี่ครับพี่น้องเนาะ
บอก บอกแหน่เด้อว่าแม่นบ่
นักศึกษาประเทศไทยอ้ายเคยพาสาวลาวมาเบิ่งหลายคนแล้ว
แม่นบ่
แม่นเก่งบ่น้อง
แม่นเก่งเก่งเก่ง
เพิ่นเขียนโปรแกรมขึ้นมาเด้ครับเขียนโปรแกรมขึ้นมาเลยแบบ เอาง่ายๆก็คือนี่ครับเฮ็ดเวียกของมันเองเลยแล้วก็ สามารถ อ่า รู้ตำแหน่งว่ามีคนอยู่ หรือว่ามีสิ่งกีดขวางการจะอ่าการจราจรของของหุ่นยนต์น่ะจะหยุดเลยน้อง
อ
ท่าเบิ่งเด้อื
ม
ท่าเบิ่งท่าเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเว้นเองเห็นบ่เพิ่นฮอดเพิ่นก็เว้นเองเดะ
เออ
นี่เห็นบ่อ้ายบอกแล้วว่าบ่เพิ่นบ่ต้องใช้แรงงาน คือน้องถามว่าจะจ้างแม่บ้านหลายคนบ่สถานีใหญ่ปานนี้นะครับ เห็นบ่บ่ต้องจ้างแม่บ้านนะครับทุกคน
ว้า
นี่ทำความสะอาดแบบนี้เนี่ยผู้เดียวเฮ็ดได้เบิดมื้อเห็นบ่บ่ได้เมื่อยเด้อน้อง
ว้า มันพูด มันเว้าได้อีก
บ่เมื่อย เดี๋ยวน้องมายืนบังเบิ่งจักหน่อยว่ามันสิมันสิมันสิซนน้องบ่ ยืนยืนบังหั้นเด้อโอเคทุกคน
มันเว้าได้อีก
เนี่ยสาวลาวพิสูจน์เนาะ
เด้อ เออ
นี่ครับ
มันสิดังมาจาก
นี่เดี๋ยวอยู่ดีๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ซน
แท้
นี่ของแท้เห็นไหม
เอ้ย
อัศจรรย์บ่อัศจรรย์บ่ เขาลบเลยครับพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ลบเลย
โอ๊ย
นี่
เฮ้ย
นี่เห็นบ่
มันรู้จักตัวด้วยเว้ย
ลบเลยแล้วก็ อยู่เส้นเก่าเลย เนี่ยอยู่เส้นเก่านะครับ น้องว่าอันนั้นบ่แม่นเดะครับอันนั้นน่ะเป็นเป็นคนขับ อาจจะเป็นคนขับนะแต่อันนี้บ่มีคนขับ
นึกว่าอันนั้น
นี่ครับถูไปถูมาแบบนี้นะน้องถูไปถูมาแบบนี้ คักบ่จั่งใดอยากได้เมือบ้านบ่แบบนี้
โอ้ แม่นอยากได้ไปบ้านอยากอยากได้ไปเห็นอยู่บ่เฮ็ดงาน
เคยเห็นจิ เคยเห็นเคยเห็นอยู่ไสเนี่ยแบบนี้เคยเห็นอยู่ไสเนี่ย
อยู่นี่บ่
เคยเห็นเคยเห็นที่ว่าแบบนี้น่ะเคยมีอยู่บ่ที่เคยเห็นผ่านมาเคยเห็นอยู่ไสบ่เคยเลย
บ่เคยเห็น
โอ้นะครับถือว่าเป็น
แม่น
เป็นบุญตาเดะน้องได้เห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาด
แม่น
ยังมีหลายอย่างเดะ เมืองไทยน่ะ มีฮอดหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
แท้นี่อยู่ไส
แม่นเสิร์ฟอาหารก็มีเดะแต่ว่าบ่บ่แม่นอยู่แถวนี้นะ
อยู่ไส
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ว่ามีหุ่นยนต์เสิร์ฟเสิร์ฟอาหารพร้อม เนี่ยเห็นบ่เวลาคนมาเพิ่นจะบอกเอง รู้จักความนะครับ
ทันจมูก
รู้จักความบ่น้องเอ๋ย
ตอนนี้ ป๊าแปลกอีหลีอะ มันมันมันบ่เมื่อยบ่
แปลกจั่งใด บ่เมื่อยฮ้วยคำว่าหุ่นยนต์เดะเนาะคำว่าหุ่นยนต์
มัน มันแบบมันมีถ่านบ่หรือว่าเขาใช้อิหยัง
ฮะใช้ถ่าน
อืม
น่าจะชาร์จแบตพี่น้องเนาะน่าจะชาร์จแบตนะ
แม่นบ่
แม่น เนี่ยเพิ่นทำงานของเพิ่นไปเดะ นี่ครับทุกคน บ่มีเมื่อยบ่มีต่ำเดะบ่มีต่ำกำแพงเดะ รู้จักไปจักมาเดะ
เอ้า มันรู้จักเว้าอีก
แม่นรู้จักเว้า
มันคือรู้ว่าแบบ เราอยู่มีคนอยู่จุดนี้แล้วก็แบบมี
จักจุดเองบ่
มี แม่นแม่นมีแบบ มีขี้เหงื่อมีแบบอันนี้นะ
ถามว่ามีขี้เหงื่อบ่หรือว่าจั่งมันเฮ็ดแยกไปตามนี้เดะ
แม่นแม่นแม่น
ตามแบบแถวเลยเป็นแถวเป็นถันเลย
แบบมันฮอดจุดแล้วมันก็
แม่นมันจะฮอดเขาน่าจะ
อันนี้
น่าจะตั้งไว้คนน่ะเขาน่าจะตั้งไว้ประมาณกิโลหรือว่าประมาณ สิบเมตร
อืม
ตั้งไว้สิบเมตรแล้วก็สามารถกลับมาคืนได้เห็นบ่ นี่หุ่นยนต์ฮุกนี่จะเดือมแม่นบ่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดือมเลยเดือมม่องๆเลยแต่ฝั่งนั้นยังยังบ่ทันเดือมแม่นบ่ คือมันถูไปถูมานี่เดือมเลยนี่นะครับ
แม่นแม่น
คือของแท้นะ ก็คือเอาง่ายๆคือน้องเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดจั่งใดถูเองแม่นบ่
แม่นถูเอง
ถูเองทำความสะอาดเองเนาะแต่ว่านี่ นี่ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าพาน้องแขกมาเบิ่งครับนี่แบบว่าก็คือเอาง่ายๆครับพี่น้องบ่ต้องมีแม่บ้านหลายคนก็ได้ครับนี่ก็สามารถเฮ็ดงานได้ของของตัวเองนะครับนี่แม่บ้านบ่มีเด้อครับพี่น้องเนาะแม่บ้านเขาก็เฮ็ดเวียกของเขาไปแต่สถานที่นี้นะครับสะอาดเกลี้ยงนี่ครับผมถามความรู้สึกน้องแขกเป็นจั่งใดน้องแขกปกติเฮ็ดงานแม่บ้านเนาะใช้แต่แรงงานเนาะ
แม่น แม่น ใช้แต่แรงงานแบบ
ครับ
ทำความสะอาดเอง
ถู
ถูเองแต่นี่แบบว่าสะดวกสบายแบบ
อ๋อ ครับก็คือบ่ต้องใช้แรงคน
แบบ แม่น บ่ต้องใช้แรงคน
ใช้แรงเทคโนโลยี
แต่ว่า แบบว่าแต่ทำความสะอาดแบบละเอียดกว่าคนอีก
อืมครับเนาะถือว่าเมืองไทยนี่ยังเฮ็ดอิหยังได้หลายอย่างน้องเนาะอัศจรรย์ใจนะครับบ่ว่าเรื่องของอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเดะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเขาใช้หุ่นยนต์หลากหลายในการในการเฮ็ดเฮ็ดเวียกแทนคนนะ
แม่นแม่นแม่น แม่นบ่อ้าย
แม่นแม่นก็คือ
กำลังรู้เดะนี่
แม่นเจ้าต้องเบิ่งหลายหลายอย่างเนาะความพัฒนาบ้านเพิ่นเนาะยังมีอีกหลายอย่างนะครับทุกคนโอเคครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับพาผู้สาวลาวมาเบิ่งครับสวัสดีจ้า
สบายดี